ถ้าเฮาเลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงแต่มูลสัตว์อย่างเดียว ธาตุอาหารก็ได้ตามมูลสัตว์อย่างเดียว แต่ถ้าเฮาเลี้ยงทั้งมูลสัตว์นะครับ เพิ่มธาตุอาหารต่างๆเข้าไป บ่ว่าจะเป็นเศษผักเศษผลไม้ เพิ่มน้ำหมักจุลินทรีย์ เพิ่มน้ำหมักนั่นน้ำหมักนี่ เพิ่มเปลือกไข่บด เพิ่มต่างๆนานาเพิ่มเข้าไป อันนี้คุณภาพตัวมูลไส้เดือนจะสูงขึ้น จะดีขึ้น จากคำถามของพี่ของน้องนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ พี่น้องเขาถามมาว่า เหตุผลใดนะครับ ในการร่อนมูลไส้เดือนแล้วบรรจุในถุงนะครับ ถุงถึงเกิดเป็นแก๊สบวมขึ้นมานะครับ เวลาเขาเปิดถุงแล้ว ในถุงจะมีกลิ่นนะครับ แล้วก็ข้างในถุงก็จะเกิดเป็นเชื้อรา เหตุผลตรงนี้ อธิบายให้ฟังแน่ เกิดจากอะไร ว่าซั่นว่านะครับ <coughs> อันนี้จะอธิบายให้พี่น้องฟังง่ายๆครับนะครับ คือถ้าในมูลไส้เดือนนะครับ ถ้าเฮาบรรจุไว้ในถุงแล้ว ถ้ามีอาการเกิดอาการบวมขึ้นมานะครับ ถุงบวม หรือเฮาบรรจุในกระสอบแบบนี้ก็ตามนะครับ ก่อนเฮาจะนำไปใช้ ถ้ามีการเปิดถุง มีการเปิดกระสอบ ถ้ามันมีกลิ่นเหม็น หรือเกิดเป็นเชื้อราในถุงหรือในกระสอบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโดยสรุปเด้อพี่น้อง สรุปได้เลยว่า มูลไส้เดือนยังถูกย่อยสลายไม่สมบูรณ์นะครับ เวลาเฮาเอามาร่อน ส่วนที่มันเป็นกากนะครับ ที่ยังบ่ทันถูกย่อย มันจะถูกร่อนออกมานำกันกับตัวมูลไส้เดือนที่ถูกย่อยแล้วนะครับ โดยประมาณก็คือส่วนที่ยังไม่ได้ถูกย่อยสลาย จะมีส่วนเหลืออยู่ประมาณ 60% ขึ้นไป ส่วนที่ถูกย่อยแล้วแค่ 40% นะครับ เวลาเฮากรอกเข้าในถุง ถุงถึงเกิดมีอาการบวมนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าในตัวมูลไส้เดือนที่ยังไม่ได้ถูกย่อย มันจะยังคงเก็บความเป็นกรดเป็นแก๊สเอาไว้ เวลาเฮากรอกแล้วในถุงมันจะเกิดความชื้นสะสมนะครับ แล้วจะเกิดกระบวนการเป็นแก๊สขึ้นมา แล้วจะทำให้ถุงบวมขึ้น เวลาเฮาไปเปิดถุงปุ๊บ เปิดถุงใส่นะครับ มันจะมีกลิ่นขึ้นมา แล้วจะเกิดเป็นเชื้อรานะครับ ภายในถุง อันนี้คือสาเหตุหลักๆ ถ้ามูลไส้เดือนถูกย่อยสลายสมบูรณ์ การบรรจุลงในถุงจะไม่มีกลิ่น จะไม่เกิดเป็นแก๊ส จะไม่เกิดเป็นเชื้อราในถุง อันนี้คือมูลไส้เดือนที่ถูกย่อยสลายสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทีนี้เป็นคำถามของพี่ของน้องนะครับ เป็นข้อที่ 2 เนาะนะครับ มื้อนี้เฮามาคุยกันสองข้อ ส่วนข้อที่ 2 นะครับ พี่น้องเขาสงสัยมา ก็มีคำถามมา ถามมาว่า อาจารย์ ทำไมมูลไส้เดือนแต่ละเจ้าถึงมีคุณภาพไม่เหมือนกัน ช่วยอธิบายให้ฟังแหน่ เพิ่นว่านะครับ ในส่วนนี้ก็จะอธิบายให้พี่น้องฟังเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ การเลี้ยงไส้เดือน มูลไส้เดือนที่ขับถ่ายออกมานะครับ ธาตุอาหารที่จะมีอยู่ในตัวมูลไส้เดือน คุณภาพจะดี หรือจะด้อย ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เฮานำมาเลี้ยงไส้เดือนพี่น้องนะครับ คือผมหมายถึงตรงนี้คือการเลี้ยงไส้เดือน ถ้าเฮาให้อาหารเขาแบบหลากหลาย คัดสรรวัตถุดิบที่มีธาตุอาหารสูงๆ มาเลี้ยงไส้เดือน อันนี้ปุ๋ยมูลไส้เดือนจะสุดยอดครับนะครับ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดง่ายๆ เลี้ยงง่ายๆ โดยบ่หานั่นหานี่มาเติมมาปรุงมาแต่งให้เขา อันนี้คุณภาพของมูลไส้เดือนจะด้อยลง ส่วนที่พี่น้องเฮามีข้อสงสัยมา ก็เล่าสู่พี่สู่น้องฟังด้วยประสบการณ์ที่เฮามีนะครับ แต่ก่อนทางสีทองฟาร์มเฮาก็ทดลองมาหลายๆ อย่างนั่นแหละครับ จากทุนเฮาน้อย เฮาก็เลี้ยงด้วยมูลวัวอย่างเดียว เฮาก็นำไปตรวจ ตรวจแล้วก็ได้ค่าธาตุอาหารประมาณนี้มานะครับ แล้วเฮาก็มาเพิ่ม มาเสริม มาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนมีสูตรเฉพาะทางสีทองฟาร์ม จากคำถามของพี่ของน้องมามื้อนี้ ผมบ่ขอการันตีว่าของคนนี้ดี ของคนนี้บ่ดีนะครับ เพียงแต่เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังด้วยเหตุด้วยผล ก็สรุปง่ายๆ คือมูลไส้เดือนจะดีขึ้นอยู่ที่การให้อาหารไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ การให้อาหารไส้เดือนยิ่งเฮาให้หลากหลาย ธาตุอาหารก็ได้หลากหลายมาตาม คือไส้เดือนกินหยังเข้าไป เขาก็ขับถ่ายอาหารประเภทนั้นแหละออกมานะครับ แต่สมมติว่าเฮาเลี้ยงแต่มูลวัว มันก็ขับถ่ายเฉพาะแต่มูลวัวออกมา เฮาเลี้ยงเพิ่มเศษผักเศษนั่นเศษนี่เข้าไป เขาก็ขับถ่ายในส่วนที่มันเป็นเศษผัก บวกผสมผสานกันมา แล้วขับถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น หลังจากเฮาเก็บกู้มาร่อนเข้าเครื่องร่อนแล้วนะครับ คัดแยกมูลไส้เดือนออกจากตัวไส้เดือนแล้ว เฮาก็มาตั้งกองแล้วก็พ่นน้ำหมักเข้าไปอีก อันนี้คุณภาพก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของมูลไส้เดือน ทำไมคุณภาพแต่ละเจ้าถึงแตกต่างกัน สรุปคือขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้เลี้ยง การให้อาหารไส้เดือนถ้าให้หลากหลายก็คือคุณภาพของปุ๋ยก็ดี ถ้าเฮ็ดง่ายๆ ก็คุณภาพก็ตามง่ายๆ นั่นแหละพี่น้องนะครับ การผลิตมูลไส้เดือน การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ไม่มีสูตรที่ตายตัว ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะมุ่งมั่นพัฒนาไปทิศทางใดนะครับ แต่ถ้าเฮามุ่งหวังแค่ว่าเลี้ยงจั่งใดก็ได้ ขายไสก็พอได้ขาย ถ้าประมาณนี้คือตลาดเฮาตัน เอาง่ายๆ คือเขาซื้อไปใช้ครั้งเดียวคือจบ แต่ถ้าเขาซื้อไปใช้แล้วเขาตาม และปริมาณจำนวนยอดสั่งจองสูงขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งว่าตัวใดจะยั่งยืนกว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วครับ เอาไว้พบกันอีกคลิปต่อไปนะครับ ก่อนจากพี่ลาน้องก็ขอน้อมจิตอธิษฐานวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงมาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องนะครับ ที่ท่านติดตามรับชมรายการอยู่ ณ เวลานี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ หวังสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา หวังสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ท่านคิด อยู่ดีมีแฮงปลอดภัยทุกเส้นทางในการเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ มีความสุขตลอดปีตลอดไปครับผมครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบาย